เอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาพบพ้อกับช่องครัวบ่าวลาวสาวในบ้านคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ มาทำงานแต่เช้า สาวนุกกำลังกวาดอยู่ สาวนุก ทำงานแต่เช้าเลยพี่น้อง ก็ทำโซนไผ่โซนมันเด้อพี่น้องเด้อมีโซนห้องแอร์และก็โซนกลางโซนล่าง งานก็ ช่วยๆกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ไปได้ซะน้องสาวสนุกช่วงสงกรานต์ในเมื่อยบ่
งานคือเงินเงินคืองานค่ะพี่น้อง เช้ามาก็สิประมาณนี้ล่ะ แล้วก็ทำงานทำโซนปัดกวาดเช็ดถู
อยู่โซนข้างบนก็จะเป็นน้องเจน ขึ้นมาเบิ่งน้องเจนนะครับนะ โอ้ถ่ายคลิปไปได้ บ่ไปได้ อันนี้ก็เป็นสาวนาง มาบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าร้านเด้อพี่น้องเด้อ บริเวณหน้าร้านตกแต่งอย่างสวยงาม แล้วก็พังโน้นจะเป็นร้านกาแฟร้านคาเฟ่ พี่น้องของฟีบอส แล้วก็พังตรงข้ามก็จะเป็น ปั๊มน้ำมันบางจาก พี่น้อง แล้วก็ยับไปขึ้นไปทางนู้นก็จะเป็นสนามกอล์ฟ เพิ่นมาเล่นกอล์ฟแล้วเพิ่นก็มาทานข้าวอยู่ร้านเนี้ย พี่น้อง บางคนก็มาทานข้าวร้านเนี้ยบางคนก็ บางคนก็ไป บางคนก็กลับบ้านบางคนก็ไปทาน กับข้าวร้านอื่นร้านใหม่นะพี่น้อง แล้วแต่ใจชอบของลูกค้ากันพี่น้อง บ่าวจินะจะมาแล้วก็ล่างสีขาวจะเป็นบ้านเฒ่าแก่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโซนกลางพี่น้อง พวก น้องๆเพิ่นกำลังทำทำความสะอาดอยู่ แล้วก็โซนในก็จะเป็น ด้านห้องแอร์ แล้วก็โต๊ะที่วางอยู่ตรงนี้นี่เพิ่นเอา เอาโต๊ะเข้าไปเสริมอยู่ในห้องแอร์เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าแขกมันเยอะ ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็เป็น เป็นช่วงหน้าร้อน เวลาแขกมาเพิ่นก็ อยากเข้าไปนั่งในห้องแอร์นะพี่น้องก็เลยเอาโต๊ะเข้าไปเสริมไว้ แล้วก็มีเก้าอี้วางไว้ตรงนี้พี่น้อง วันนี้ก็เป็นวันที่สิบหกเลยพี่น้องเด้อเป็นวันหวยออกหวยรัฐบาลไทย น้องเจนสบายดีพี่น้องนะ อายกล้องนะพี่น้องนะยิ้มอยู่ โอ้ ด้านล่างเป็น จะเป็นสาวนุก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นแรงแชร์แรงใจให้ ครัวบ่าวลาวสาวไทบ้านคือบ่าวจินนะ สงกรานต์ปีนี้บ่ได้กลับบ้านเลยพุ่นละอาจจะเป็นปีหน้า ก็จะพากันกลับบ้าน ช่วงนี้หาเงิน หาเงินสร้างฝันซะก่อน กวาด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 มันสะอาดเด้อน้องเด้อ ช่วงนี้จะเป็นเวลาอยู่ประมาณเจ็ดแปดโมงเช้าพี่น้องก็พากันทำความสะอาดร้าน จัดข้าวจัดของ ถ้าแขกเข้าก็จะเป็นประมาณสิบโมงครึ่งพี่น้องแขกก็เริ่มเข้าแล้ว สบายดีเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสงกรานต์นะพี่น้องเนาะ ก็ทำงานก็เหนื่อยหน่อย เหนื่อยก็พากันทนแหละพี่น้องเพื่อเงิน หมอจินาก็ ช่วงนี้หน้าตาก็สิวขึ้นหลายพี่น้อง เป็นกองสดๆเลยนะพี่น้องเด้อ นี่อันนี้น้องเจนนะพี่น้องเด้อคนลาวคือกันนี่แหละ อยู่ในร้านนี้จะมีแต่คนลาวมีแต่คนสวยๆเด้อพี่น้อง ถ้า เอฟ ซี กายมาทาง ทางบางไทรอยุธยาก็แวะทานข้าวได้นะครับจะมีร้าน จะมีกุ้งเผาจะมีกบจะมีปลา พี่น้องมีเมนู มีเมนูแนะนำหลายอย่าง บ่าวจินนะก็บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วพี่น้องเพราะว่า บ่ค่อยมีเวลาลงพี่น้อง แต่บ่าวจินนะคิดว่าจะเอาช่อง ครัวบ่าวลาวสาวไทย บ้านนี้ไปทำช่องเพลงพี่น้องแต่เพลงก็แต่งไว้หลายแล้วพี่น้อง แต่ยังบ่มี เวลาได้ไปเอาเพลงออกแล้วก็ อีกอย่างก็ เงินคำมีก็บ่ค่อยหลายพี่น้อง คันจะเอาเพลงลงมัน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 ก็ต้องได้ใช้เงินเยอะ เพลงที่แต่งไว้จะมีเพลง ลูกลูกทุ่ง ลูกลูกทุ่งอินดี้พี่น้องจะเป็นเป็นลูกทุ่ง บ้านๆแบบลูกทุ่งเพื่อชีวิต เป็นเป็นเป็นลูกทุ่งอินดี้ อย่างอีกบ่โดนบ่นานพี่น้อง รับรองว่า พี่น้องได้ฟังเพลงแน่พี่น้องบ่าว จินะก็จะหาเงินไปเรื่อยๆ พี่น้อง พุ่นละอันที่ได้ กลับบ้านกับปีสองปีพุ่นละ พี่น้อง ตอนนี้ก็มีความคิดฮอด มีความคิดฮอดคิดถึง คนอยู่ทางบ้านคนที่รอคอย ก็ อดทนใจสู้ เพื่อเงิน ถ้าพี่น้องแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อ คลิปนี้จะเป็นคลิปทักทายรีวิวอยู่ในร้านละ พี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ ตอนนี้สาวนุกกำลังทำการถูเลยนะพี่น้องเด้อ แต่ ส่วนข้างล่างส่วนหลายจะบ่มีแขกนั่งพี่น้องเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าร้อน เวลาแขกมาเพิ่นก็จะพากันนั่งห้องแอร์ นั่งห้องแอร์เย็นๆกินอาหารที่อร่อยอร่อยพี่น้อง น้อยนักจะมีแขกนั่งข้าง ข้างล่างพี่น้องแต่ ข้างล่างอาจจะได้บรรยากาศ ข้างล่างอาจจะได้บรรยากาศชมวิวพี่น้องแต่ว่ามันร้อนถ้าเป็นช่วงเย็นก็ บรรยากาศดีเย็นแต่ว่ายุงก็ มีพี่น้อง เพิ่นก็เลยเลือกที่จะนั่งห้องแอร์ บางคนแขกมาคนใดที่เพิ่นบ่มักห้องแอร์ก็เพิ่นก็นั่งอยู่ข้างล่าง พี่น้อง นั่งด้านในก็อร่อยกันพี่น้องถ้า เอฟ ซี ไก่มาที่นี่ก็มาซิมรสชาติอาหารได้นะครับ สาวนุกกำลังถูถูถูพื้นอยู่ ถูให้สะอาดเด้อ เพราะว่าบ่าว จินนาก็ทำงานเสร็จแล้วพี่น้อง ตื่นตั้งแต่หกโมงครึ่งพี่น้อง นอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่ ลุกมาก็ทานกาแฟทานเอ็มร้อยเข้าไปก็ มีแห้งขึ้นหน่อยหนึ่ง พี่น้องมานี่ก็ขอลาไปก่อนพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครัวบ่าวลาวสาวไทยบ้านพี่น้องไปพบพ้อกัน ไปพบพ้อกันในคลิปหน้าของบ่าวจินนะหรือว่าช่องครัวบ่าวลาวสาวไทยบ้านกันพี่น้องว่าจะมีคลิปใดให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกัน พี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายสบายดี